เมื่อเราต้องออกตามหาเงินที่เมียซ่อนเอาไว้ในบ้าน ใครหาเจอได้ก่อน เอาไปเลยทั้งหมด ไปดูกันว่า พวกมันจะหิวเงินแย่งกันขนาดไหน
ไอ้เงี้ย กราบสวัสดีพี่อดีของ ozrealman ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บรรดาพวกผู้ชายทั้งหลาย
แมงดาผู้ชาย
ของวันนี้เข้าไปอยู่ในห้องเก็บตัวให้มิดชิด เดี๋ยวผู้หญิงจะไปเรียก
เขาจะประกวดที่อะไรกันอ่ะ Academy เหรอ
แล้วคุณก็เอากล้องไปหนึ่งตัว แล้วคุณก็ไปจับฉลากกันในห้องเอาว่าใครอยากคู่กับใคร เอาสามคู่
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวข้างนอกผู้หญิงเขาจะอยู่กัน
เหรอ
เอาคุณเข้าไปเลยไปเก็บตัวอยู่ในนู้นเลย
อยู่ดาดฟ้าเก็บตัวเหรออยู่ดาดฟ้ากูเก็บตัวไปกูจะไปแข่งอะไรเนี่ย
ไปเลยพ่อไปเลยพ่อไปเลย
เดี๋ยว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 นี่มันห้องซ้อมนักดนตรีเหรอวะไอ้สัสว่างไหมกระทืบไม่ดีเลยเขาบอกให้เราจับคู่กันนะ
จับคู่
ผมพออยู่ที่ธรรมดานะ
อยู่พิชาติแหละ
โอเค พ่อพี่น้องไปนั่งรวมกัน
ความสามารถพิเศษไม่มีเลยของกูเนี่ย
เขามีความสามารถเขามีการ์ดเบ่ง
เออเขาใช้อำนาจ
ได้ตังค์
เออ
เบ่งอำนาจมือเยอะที่สุด
เหมือนเขาจะมีการแข่งขันอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวถ้าตอบคำถามวิชาการนี่กูไม่ตาย
พอรู้เยอะพอรู้เยอะ
Meanwhile.
นี่นะครับ เดี๋ยวเราแกะก่อน
นี่ตรงนี้ตรงนี้เอา
จุดที่3นี่เลยจ้ะรถคันนี้เลยมาจุดที่4ค่ะ นี่เลยโต๊ะกินข้าวจุดที่5นะทุกคน
โอ้โห500
จุดที่5เฮ้ย6แล้ว6ใช่ไหมจุดที่6นี่เลยจ้าจุดสุดท้าย
1 บาท1 บาทมันจะหาไหม
ไป
เนี่ยแปะเลยแปะเลย1 บาทมันจะหาง่ายหน่อยแปะเลย
มันคงงงอะเนาะพวกเขาคงงงแหละว่าเฮ้ยมาแปะไว้ทำไมอะ
ไป พวกคุณชอบซ่อนเงินเมียใช่ไหม
ไม่ชอบ
ไม่เคยเลย
เคย ทำอะไรเนี่ย
ไม่เคยแม้แต่นิดเดียว
อีตอแหล
งั้นคลิปวันนี้ยกเลิกแล้วกัน
ไม่
อย่าเพิ่งยกเลิกดิ
อย่าพูดให้ฟัง
เยียวจะบอกว่าเยียวกับพี่เจี๊ยบเนี่ยได้ทำการเอาเงินไปซ่อนไว้ในบ้านหลังเก่านะคะ
หลังเก่าเหรอ
หลังเก่าแล้วก็บริเวณแถวๆนั้นแต่ไม่มีบนบ้านหลังใหม่นะไม่ต้องไปหา
โอเค
มูลค่าถึง 2,000 กว่าบาท ก็คือถ้าใครหาเจอก็เอาไปเลย
ไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยอะไร
ดีใจดีใจ
เฮ้ย
ดีใจ
ตอนนี้นะใครหาเจอเอาไปเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าเงินรางวัลใหญ่สุดเนี่ยคือแบงค์พันนะ
โอ้ยมีหลายรางวัลใช่ไหม
มันจะมีแบงค์พันแบงค์500แบงค์100แบงค์20อะไรก็ตามแต่ ต้องบอกก่อนว่า3 2 1แล้วไปนะแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกคำใบ้ก่อนนะ คำใบ้แรกนะ ขับรถ คำใบ้ที่สองอีสาน
เฮ้ย
คำใบ้ที่สาม อิ่มท้อง คำใบ้ที่สี่ พักผ่อนคำใบ้ที่ห้าบันเทิง
เขียนจำได้
คำใบ้ที่หกเปิดไฟ โอเคนะ
จำไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
พร้อมไหม
พร้อมไป
3 2ไป
มันบอกกินข้าวใช่ไหม กินข้าวต้องอยู่ตรงนี้พี่ช่วยกันหาในนี้ก่อน
เยี่ยม เฮ้ยขวาแล้วไอ้พิมพ์ร้าน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
มีอยู่ในนี้มั้งอะ
ใช่ป่ะ
ต้องมีอยู่ในนี้มั้ง
มีป่ะ ข้าวเหนียว
ไม่มีเลย
โอ้ยเหี้ยไป มา ความอะไร
นี่ไง
ไหน
เหี้ยล่วงอยู่นี่ หยิบแรงไปหน่อย
เย่ไอ้เนี่ย ไปต่อ
ที่นอนพ่ออ่ะที่นอนพ่ออ่ะ ผมซ่อนที่นอนพ่อแน่เลย ไม่เข้าที่นอนนี้หรอก
กินข้าวพักผ่อนอีสานอีสานคือตรงไหนวะ
ไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้ว
มันได้ยังวะ เดี๋ยวเราหากินข้าวก่อนกินข้าวมันต้องอยู่นี่ดิไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะกินข้าว มันซ่อนมิดจังวะกินข้าว ตรงนี้ไม่มีหาไม่เจอเนี่ยอยู่กูอยู่ตั้งนานแล้ว
ดีเลยจ้า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
อิ่มท้อง อิ่มท้องอิ่มท้องตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นตู้เย็น ไม่เห็นไม่มี มานี่มานี่
กูใน
ถนัดนักแลมึง
ไม่แดกกูหรอกวงการเนี้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก เจอไหมพี่หลาน เฮ้ยพี่หลาน เราเปลี่ยนเถอะ มานี่เจอนี่ดีกว่ามานี่มานี่มานี่ ห้องนอนห้องนอนล็อกห้องเลยล็อกห้องเลย เฮ้ย ไอ้จัดใจล็อกห้องอยู่ พี่หลานหาเร็ว พักผ่อนพักผ่อนอะ เจอไหม ไอ้เหี้ยไม่ช่อนยากจังวะ
อะไรวะ
พักผ่อน
บันเทิง
บันเทิงบันเทิง พอรู้เยอะพอรู้เยอะ
แล้วอะไรอีกอะไรอีก
มีอะไรนะ
อะไรวะ
ยนต์นะขับรถเหรอ
ขับรถขับรถ
อิ่มท้องขับรถ กูลืมคำใบ้
เนี่ยเหี้ยจำได้3-4 อันเองไอ้ยี่หายนอนนอน
นอน
นอน
นอนนอน
นอน
นอนอะไรตรงนี้
ไอ้เหี้ย มันอยู่ในบ้านเปล่า มึง พักผ่อน entertainment ทีวีทีวี
ไม่มันซ่อนยากจังวะ พวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยนี่ของแก เฮ้ยเอาออกไปค่ะตลกดิออกไปบอกเจอ ไปเลยไปเลยบอกเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมันเจอนี่เหรอเฮ้ยไปอ่านดูนี่
เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยไม่ใช่
มันหลอกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เร็วมานี่เร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาคืนเอาคืนไอ้เหี้ยไม่หาไม่เจอเลยยากจังวะ
คำใบ้มีอะไรบ้างนะ ทีวีสับไฟ ทีวีสับไฟ
นี่
เฮ้ยมันเจอแล้วเหรอมันเจอแล้วเหรอ เฮ้ยมันเจอแล้วเหรอ
นี่เอาก่อนเอาก่อนเออนั่นแหละเก็บบาทเก็บเล็กเก็บน้อย
เดี๋ยวกูก็เอา
เดินผ่านกันอยู่4 รอบ 5 รอบไม่เอากัน
อะไรนะอะไรวะ
อะไรวะอิ่มท้องอิ่มท้องมันยังหาไม่เจอเลยอิ่มท้อง
แกตัวเอง
รวยวอยเจ็บปวดรวยวอย
เจอแล้วเหรอ ไอ้สัส ทำไมเราไม่ได้เลยวะ ไอ้เหี้ยทำไมมันหาเจอวะ ไม่ใช่ทำไมเราหาไม่เจอวะ มันได้ตังค์หลายพันแน่เลย
ได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆ
ไปสุดยอดเลยว่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แบงค์อะไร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  โอ้โหเย้ ไอ้เหี้ยไม่ผิดหวังจริง เฮ้ย entertainment มึงเก็บใส่เป๋าก่อนเดี๋ยวหาย
แกงเห็นหน้านะ
พ่ออิ่มท้องใต้หม้อคงหม้อข้าวเร็วถังอิ่มท้องมันเอาไปแล้วดิใต้หม้อข้าวอ่ะ
เอาไปแล้วอ่ะ
เออ ก็เจอแบงค์พันแบงค์500หมดแล้วนะ
เย็ดเค นี่ก็ไม่เหลือดิ
ไม่รู้ไม่เหลืออะไรหาไอ้เหี้ยไม่เหลืออะไรหามั้ง เหี้ยอะไรเลย เหี้ยอะไรเลย
เหี้ยตื้อว่ะทำไมแม่งซ่อนยากจังวะ
ซ่อนมันจะหนาวหาย
แม่งตื้อไปหมด น่าจะไม่ได้สักบาทอ่ะ เฮ้ยไปไหน
ดู
ตรงกระติบมันเจอแล้วเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้มัน
เอาลงไปหาอีสานดิไปหาอีสาน อีสานคืออะไรวะ
อีสานออกไปแล้ว
อีสานออกไปแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยไม่เหลือเหี้ยอะไรหาเนี่ย
เหลือพักผ่อน entertainment
โอ้โห entertainment ขับรถ
ไม่ได้มาเร็ว
รถ
ไหนไหนไหน
ไอ้โอ้
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ยิ้มมอไซค์เปล่า
ถ้ามอไซค์ต้องขี่รถดิวะ
เฮ้ยขี่มันก็เลยขับรถกันแหละ
ขับรถขับรถขับรถ ขับรถเร็ว
อันเนี้ย
เจอยัง เจอไหม entertainment เดี๋ยวผมไปหาไปพี่ไปไม่เจอหรอก ถ้าเจอต้องเจอแล้ว ดูทีวี
เหรอ
เอออะไรคือ entertain วะ
เหี้ย ชิบหาย
อะไรคือ entertainment
ใช่ไหมนี่
เออ เฮ้ยหลังคอมป่ะ
ความบันเทิงอยู่ไหน
อะไรคือ entertainment วะ ของเล่นป่ะ ของเล่นคือ entertain ป่ะ
มันเจอแล้วมันนี่มันเจอแล้ว
มันเจอในนี้เหรอ
เออมันเจอแล้ว
นี่เหรอ
เออ
entertainment คืออะไรวะ
โอ้ลำโพงมันผิดปกตินี่หว่าตรงนี้
ไหนไหนไหน
เฮ้ย ไอ้ควาย มันไม่เคยอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยลำแล้วลำโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเจอแล้วไอ้สัตว์ไปเจอห้องนั้นเหรอ
แบงค์พันแน่เลย
ไอ้เหี้ยไปเจอห้องนั้นเหรอ
เจอแบงค์พันแน่เลย
ไอ้เหี้ยแล้วเราไปหาไม่เจอ
เราหาเหี้ยไม่เจอเลย
เออ เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหี้ยเลยเลยเนี่ย แบงค์ร้อยแบงค์20อะไรก็ไม่ได้
อดแดกสิมึง
ไอ้เหี้ยนี่มันซ่อนเอาจริงเอาจัง
เออ นี่หาย
จะให้กูหาเจอไหมเนี่ย
ไปไหนต่อ นี่อะไรเขาพันอะไร
ในนี้ไม่เจอหรอกว่ะ ทำอะไรกันนะนี่ได้อะไรบ้างยังเนี่ยคุณเนี่ย ไม่ได้เลย โอ้โหแม่งได้อยู่คู่เดียวเลย
ไม่มีใครได้เลยเหรอ
ซ่อนยากจังวะ
ไม่ยากนะง่ายเองอ่ะ
ไอสัตว์กูหาจนหมดบ้านแล้ว กูหาไม่เจอเหี้ยเลย
เฮ้ย มายืนรวมกันตรงนี้ก่อน
คำใบเพิ่มดิ คำใบเพิ่มดิ
เหลือรางวัลใหญ่ 1,000 แล้วก็อีกรางวัลหนึ่ง
ใช่ป่ะไม่รู้ดิไม่ได้เป็นคนซ่อน
ไม่บอก
โอ้ รู้แต่ตกใจ
ฟังคำใบ้นะแล้วไปเลยนะ พักผ่อนห้องพ่อ
เร็วเร็วเข้าไปเลยเข้าไปเลยเร็วเข้าเลย เร็วเข้าเร็วเลยเข้าไปนี่ เอาไปเอาเปิดไฟเปิดไฟ
ไม่เห็นเจอเลยเหี้ย
เฮ้ยคุณทำร้ายนะครับ
ไปไหนวะ โอ้ยมีอ่ะ
เตียงแล้วไม่มี
ยิ้มยกที่นอน
หาหมดแล้วไม่มี
Surprise, motherfucker.
เจอที่นอน นอน
ไอ้พวกบาป
โอ้ย
มันไม่ใช่
แชมป์แล้ว
มึงเข้าใจ
คุณไม่ได้แล้วถ้าคุณซ่อนไว้ก็ไม่ใช่ของคุณเพราะเราเจอในเกม
มันอยู่ในห้องพ่อ
รถไม่ยา ไหนวะไหนวะ
พิมพ์ลาน มาคันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวยิ้มมาเคลียร์กูก่อน
ได้
ยิ้ม
มันไม่ใช่ของเยอะเยอะแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันของพ่อ
เหรอ
ไอ้สัตว์มึงโกง ของกูเฮ้ยตามได้เลยเยี่ยว มันไม่ใช่กูจำหมายเลข
กูเห็นเทป มันหล่น แปลก
ไอ้คน
เย็บหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ยยิ้มมาตังเป็นพันเลย
เจออะไรบ้างอ่ะ เจอตรงไหนบ้างอ่ะ บอกหน่อยดิ
อันนี้จากไหน
จากไหนอ่ะ
อันนี้จากตู้เย็น
ลำโพง
มีลำโพงหนึ่งอันแล้วใต้โต๊ะหนึ่งอัน
ลำโพงมาจากไหน
ลำโพงมาเชล
มาเชล
JBL เปิดไฟ
หนึ่ง
อ๋อนี่เปิดไฟ
แล้วในห้องพ่อ
เปิดไฟ
ในห้องได้อะไร
เปิดไฟเดี๋ยวพวกมึงหา
ในห้องพ่อได้1,000เลยเหรอ
ที่นอน
อ๋อนี่ไม่เกี่ยวนี่ของพ่อเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้อยู่ในเกม
ใช้อำนาจ
ไม่
ถามเดียวเลยเดี๋ยวอันนี้มา
อันนี้ไม่ได้บ้าน
แบงค์นี้เนี่ยที่โยไปซ่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หงอยหงอยหงอย
ไม่ต้อง
ได้เลย
นี่เดี๋ยวกูจะบอกอะไรมึงให้นะ มึงใช้กูไปหาของอ่ะ บางทีมึงบอกในตู้เย็นอ่ะ แค่เนี้ยสี่ล็อกกูยังหาไม่เจอเลย ไอสัตว์กูหาจนหมดบ้านแล้วกูหาไม่เจอเหี้ยเลย
เจอแต่ไม่เจอเนี่ยกูว่าไม่
ยังหาเจอเว้ย
เฮ้ยเขาบอกมึงโกง
เอาใช้อำนาจมันเป็นไม่ได้ใช่ป่ะ
มึงโกงใช่ไหม
ที่จะหาได้เจอคนเดียว เอามาเริ่มใหม่
ไม่ผมว่าพ่อโกงเขาโปร่งใสไหม
ไม่แล้วข้าวเหนียวร่วงไหม
ไม่โปร่งใสเขาอาจารย์
เคลียร์ใหม่
อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ยังไงมึงให้กูตอบ กิ๊กโก
เราจะสรุปให้นะคะว่าทำไมคู่นี้ถึงชนะ เพราะว่าเขาซ่อนเงินเมียตลอดเวลาเขา
หาที่มันซ่อน
มันเข้าไปห้องพ่อ1 นาทีกูไปดูฟุตกูอยู่ห้องพ่อครึ่งชั่วโมง
จริงไหม
ยังหาไม่เจอเลย
สรุปนะก็คือยิ้มกับพี่ชาติได้ไปหมดเลยเดี๋ยวไปแบ่งกัน ส่วนวันนี้นะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวบรรดาเมียอาจจะเอา
ทีมนู้น
เดี๋ยว
ให้มาแจก
ให้น้องพูดจบทีมนู้น
เดี๋ยวรอบหน้านะคะเดี๋ยวบรรดาเมียเนี่ยอาจจะให้เงินพวกคุณไปเที่ยวได้ตามใจโอเคนะพร้อมนะ
พวกเราทีมเราเว้ย
โอเคไปพี่เจี๊ยบเป็นไงผัวพี่เก่งไหม
โอ้แต่ไม่ทันบังน่าจะซ่อนเก่งกว่า
เอาปืนมาทำไมเนี่ย
แบ่งตังค์
ไอ้เหี้ย
ผู้ชนะจะแบ่งตังค์กันยังไงครับใครเป็นคนหาจะแบ่งเท่ากันหรือยังไง
แค่ถือกล้องเอาไป40พอ
ไอ้สัตว์
ไม่หาเลยใช่ไหม
มันถือแต่กล้องเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ย
ถ้ากูไม่ยกที่นอนก่อนนะมึงเข้าไปมึงไม่เจอ
ถ้าพี่สัปดาห์ไม่นอนกักตรงนั้นไว้นะมึงไม่เจอแบงค์พันหรอก
จริงมึงไม่งั้นมึงไม่เจอแบงค์พัน
รถไม่ยายนี่ถ้ากูไม่หาตอนแรกเป็นประตูแรงแบงค์ก็ไม่หล่นนะ
ว่ะ
มีเหตุผล
มันมีเหตุผล
ให้มันไปหมด
เฮียเอาเลย
ไม่ต้องเอาค่าน้ำมันมา300พอ
เฮียอะไรเนี่ย
จะแบ่งก็แบ่ง
เขาหาเจอ
อะไรเนี่ย
ความสามารถไม่มีชอบเสือกชาวบ้าน
นี่กระติบข้าวเหนียวตัวเองเนี่ยทำไมไม่มาดู
อีสานอ่ะ
โอ้โหไอ้เฮียนี่ก็รีบวิ่งจังเลยไอ้เฮียไป
คุณเอาตังค์มาทำไม
โอ้ย
ฮะ1,300ทำอะไรคนละ1,300
1,300ชักว่าวได้อยู่
กำเงินเหรอ
เฮ้ยเติมอีก200เติมอีก200ก็ได้2 ชั่วโมง
ไม่เอาเที่ยวกะหรี่200คุ้มว่ะ
เอ้า
ผมว่า2ใบพอ อ่ะผมเอา2ใบพอ
กูว่าให้เขาแบกเขาก็โจรแล้ว ต่างคนต่างโจร
พี่นับ
แล้วบาทหนึ่งไปไหน
ถ้าเล่นกันเป็นเดี่ยวๆนะถ้าเกิด6คนอ่ะบังได้หมดเลยป่ะ
น่าจะเกือบหมดอ่ะ
น่าจะได้หมด
น่าจะเกือบหมด
แบ่งตังค์แล้วมึงทำไร กูแบ่งให้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ซ่อนตังค์
ซ่อนจากเมียนะทำไมมึงไม่ใช้เลยอ่ะ
ไม่ใช่
วันนี้ยังอิ่มอยู่
เหรอ
ไอสัตว์ถอนแม็กคืนมีการออก
เดี๋ยวมึงก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้หรอกเดี๋ยวลูกก็มาเล่นแล้ว คนอย่างมึงไม่ได้ใช้ตังค์หรอกไอ้เหี้ย